สวัสดีด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับในรายการ Warrock Gamer นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวการ์ดไฟท์แวนการ์ดนะครับ รูปร่างกล่องก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเอากล้องเอาขึ้นอีกก่อนครับกวนตีนกวนตีนประมาณนี้นะครับ คือกล่องมันขาดนะครับ เพราะว่าน้องผมมันฉีกนะครับ โอเค ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ กล่อง มาดูส่วนกล่องหลังกล่องกันเลยนะครับ ก็จะมีเขียนประมาณเท่านี้นะครับ ก็มีการ์ตูนขับ Channel ไทยรัฐทีวี ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ผมก็จะเอามาออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคู่มือการไฟแวนการ์ดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวกล้องครับเดี๋ยวกล้องทุบนี่เกือบขาดแล้วไงมึง ตรงนี้นะครับก็จะเป็นอย่างนี้โอเค แล้วก็พลิกด้านพลิกหนึ่งก็จะมีอย่างนี้โอเคกูไม่อ่านครับ นี่เป็นสนามการ์ดไฟท์แวนการ์ดนะครับหนึ่งกล่องจะมีหนึ่งสนามโอเคสนามก็จะเป็นประมาณคร่าวๆอย่างนี้นะครับ โอเค นี่คือกองการ์ด drop zone drop zone ไอ้ damage zone แล้วก็พวกอะไรอะไรก็จะมี Guardian Circle Vanguard Circle เยอะการ์ดอะไร Circle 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 บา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 เลยนะครับ เรามาดูจุดที่เรามาดูประเด็นมันเลย นี่นะครับ ตัวการนะครับ เออเอามาไม่ได้ทำไงวะเออ๋อโอ้เปิดออกมานะครับ แล้วก็หยิบขึ้นมาเลยมึงเอาบังทำไมเนี่ย ก็เอาออกมาเลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ โอ้โห เอาออกมาไม่ได้ครับ เพราะมันมี เอ่อ ที่หุ้ม ไม่ใช่ดิ ที่ดันทรง เขาเรียกว่าดันทรงเหรอ เนี่ย มันเป็นไอ้ใสๆอันเนี้ย เนี่ยเนี่ยดันทรงเหรอ ไม่ใช่ดันทรง เออ มันเป็นอะไรก็ช่างมันเถอะ นะ ก็จะมี ก็เอาออกมานะครับ โอ้ย ยากจัง ก็จะมีการ์ดสามสิบห้าใบนะครับ ส่วนการ์ดที่
โอ้โหนี่
นะอ่ะเดี๋ยวขอพักก่อน อ่า คือที่ stop นะครับ คือฝนมันตกนะครับ ก็นี่นะฮะ มีการ์ดที่เป็นแบบธรรมดาธรรมดานะครับ มาให้สี่ใบโอเคเอาที่หุ้มข้อออกมา หุ้มข้อ มีการ์ดอยู่ตรงนี้ประมาณสามสิบห้าใบนะครับสามสิบห้าใบเลย ทีเดียวเชียวแหละ โอเค การ์ดทั้งหมดอยู่ใน deck นี้ ก็จะเป็น clan เบอร์มิวด้านะครับ
เลี่ยมนะคะเลี่ยมเลี่ยม
clan เบอร์มิวด้านะครับ โอเค อ่า เอามาสิ <laughs> เออ การจัดเรียงก็สวยงามอลังการนะครับ ดีไซน์สวยหรูอย่างกับรถเก๋ง เออ มาเอาวางไว้
เหลี่ยมค่ะ
เหลี่ยมพ่อมึงสิ
แล้วก็จะมาเล่นให้ดูด้วยนะคะ
ไม่เล่นครับ
ก็เล่นค่ะ
ดึก <laughs> มันดึกแล้วนะฮะ
ก็เล่นค่ะ
โอเค
มาเล่นค่ะปูสาดแล้วก็ปูสาด
สำหรับเอา บูซา เฮ้ย การนั้นหาย
อะไร อามินิอามินิมินิ
เอ้ย การไม่ได้หาย กูทำผิด
มินิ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 
โอ้
เราจะมาลองเล่นกันเลยนะครับปูสาด
บูซา
นี่คือศาสตร์มัน
อืมบูซาอืมบูซา
มาสอนวิธีการเล่นครับนี่
อย่า ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับ
บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ